รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ดวันนี้เสนอเรื่อง แจ้งเตือนคนไทยที่จะเดินทางไปทำงานในประเทศมาเลเซีย กระทรวงการต่างประเทศแนะนำประชาชนก่อนเดินทางไปทำงานในประเทศมาเลเซียในปัจจุบันพบว่าเริ่มมีกรณีคนไทยถูกจับกุมข้อหาเกี่ยวกับการทำงานให้บริการในสถานบันเทิงและค้าประเวณีมากขึ้น ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่เพิ่งเดินทางเข้ามาเลเซียด้วยการยกเว้นการตรวจหรือลงตราเพื่อการท่องเที่ยว โดยได้รับอนุญาตให้พำนักในมาเลเซียไม่เกิน สามสิบ วัน และมีมาตรการการลงโทษที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางเข้ามาเลเซียดังนี้ หนึ่ง ไม่มีเอกสารเดินทาง หรือไม่มีตราประทับเข้าออก หรือลักลอบเข้าเมือง หรือพำนักเกินกำหนด มีโทษสูงสุดคือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ริงกิต ประมาณ แปดหมื่นสองพัน บาท หรือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจถูกโบยไม่เกิน หก ครั้ง สอง ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต หรือใช้วีซ่าผิดประเภท มีโทษสูงสุดคือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน ริงกิต ประมาณ แปดพันสองร้อย บาท หรือจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ สาม ค้าประเวณีมีโทษสูงสุดคือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่ระบุจำนวนเงินสูงสุด หรือทั้งจำทั้งปรับ ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สอง แปด สี่ สี่ สอง